ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเทพประสิทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิ่ายองStory พามาเดินที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์ค่ะ เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในพัทยานะคะ ซึ่งวันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนเยอะมากๆเลยข้างหลัง โหเป็นตลาดที่คนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาไปเดินดูกันค่ะว่า มีอะไรของขายของกินที่น่ากินบ้างนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิ่ายองStory นะคะ พาเพื่อนๆมากินร้านข้าวแกงที่เยอะมากๆในพัทยานะคะ เยอะที่สุดเลยแหละ ครั้งที่แล้วอ่ะไฟไปร้านคุณแม่นะ คุณแม่บอกว่ามีประมาณ 40-50 อย่าง ที่นี่นะคะ มีประมาณ 50-60 อย่างเลย วันนี้นะคะ ก็ลองมาชิมนะว่าร้านข้าวแกงนายเบิร์ดเนี่ยจะอร่อยแค่ไหนนะคะ
ของเด็ดประจำร้านนี้นะคะ ก็จะมีน้ำพริกปลาทูปลาร้า น้ำพริกกะปิ น้ำพริกอ่อง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นน้ำพริกมะขามนะคะ หากินยากมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบของเด็ดของอร่อยนะคะ ก็มาได้ที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์ หรือสามารถ search หาร้านนายเบิร์ดได้ที่ GPS ค่ะ ก็จะพาไปที่พัทยาใต้อีกที่นึงนะคะ ของกินวันละ 40-50 เมนูนี่โห ไม่ใช่แบบน้อยๆเลยนะคะ ร้านข้าวแกงนายเบิร์ดนะคะ เปิดทุกวันจะปิดเฉพาะวันจันทร์วันเดียว เพื่อนๆสามารถมาทานที่ตลาดนัดเทพประสิทธิ์นะคะ ได้ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ หรือว่าจนกว่าของจะหมดนะ ของเยอะมากๆเลย ร้านนี้นะคะ อัดแน่นคุณภาพ ราคาถูกแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ 1 อย่าง 30 บาท 2 อย่าง 40 บาท 3 อย่าง 50 บาท หาราคานี้ไม่ได้แล้วนะ ลูกค้าอัดแน่นเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าคนไทยต่างชาตินะคะ ชอบรสชาติร้านนี้มากๆเลยค่ะ แนะนำค่ะ ร้านข้าวแกงนายเบิร์ด
มีแต่เมนูอร่อยนะคะ ถ้าเป็น ราดข้าวหนึ่งอย่างกี่บาทคะที่นี่
ราคา1 อย่าง 30 บาท
30 บาท
2 อย่าง 40 3 อย่าง
สอง
50
สามอย่าง2 อย่าง 40 บาท 3 อย่าง 50ขายถูกมาก <laughs> ดูนะคะ กับข้าวแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะข้าวแกงนายเบิร์ดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาเทพประสิทธิ์นะคะพลาดร้านนี้ไม่ได้เลยค่ะ มีแต่ของน่ากินทุกอย่างเลยนะ